สวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้คลาส
พี่เอ
Procreate วันสุดท้ายแล้ว
ใช่ ค่ะ
นะครับ เป็นไงบ้าง ตั้งแต่เรียนมารู้สึกว่า อยากจะอยากจะยังไงบ้างกับ Procreate อ่ะ
ไม่ว่าจะสเก็ตหรืออะไรก็ตามมันเก็บง่ายดูง่ายหาค้นหาง่ายว่าแบบอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
แล้วแบบชอบฟังก์ชันไหนที่สุดของการการใช้
แล้ว
Procreate ในวาด jewelry design
ตอนนี้ที่ชอบที่สุดก็คือ brush ค่ะ <laughs> ไม่ต้องนั่งวาดเพชรเองคือสามารถที่จะแบบทำเพชรของตัวเองได้แล้วก็ใช้อันนั้นเป็นเบสในการลากเพชรวาดเพชรแล้วก็ทั้งไข่ปลาใดๆก็คือเราสามารถที่จะแบบลากทีเดียวจิ้มทีเดียวแล้วก็ลากได้เลย
ใช่ไหม อืมโอเคขอบคุณนะครับ